ตอบมาซิว่าเจ้าทำอะไรลงไป
กลับไปซะ โยเนะ
เจ้าทำให้เกียรติของพวกเราต้องเสื่อมเสีย เจ้าสาบานว่าจะปกป้องเขา
เจ้าสาบานว่าจะปกป้องไอโอเนีย มองรอบๆสิพี่ข้า เกียรติของเจ้าตอนนี้มันจมไปกับพื้นแล้ว
ก็ยังดีเสียกว่าต้องอยู่โดยไร้ซึ่งเกียรติ ข้าขอโทษนะ เจ้าน้องชาย ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังอีก
ให้เสียงภาษาไทยโดย Double Cross
โอ้ย
ข้าขอโทษโอฟา ข้าไม่ได้ตั้งใจจะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก <laughs> เอ้ยวิญญาณไม่รอใครอยู่แล้ว
เปล่า ข้าไม่ได้
ตามหาหนทางจะสื่อสารอยู่หรือเปล่า ไม่เช่นนั้นยาซึโอผู้ยิ่งใหญ่จะมาทำไมกันล่ะ แต่ว่าเจ้าพร้อมแล้วจริงเหรอ
แล้วมันสำคัญด้วยเหรอ ข้าไม่มีวันไปถึงได้ทันเวลาหรอก
จริงอยู่ที่หนทางมันยาวไกล แต่วิหารข้าอาจจะช่วยได้นะ ทางเลือกอยู่ที่เจ้า
งั้นเหรอ
ใช้เวลาเป็นปีๆกว่าดอกไม้วิญญาณจะหวนกลับมา หากพื้นดินเตรียมพร้อมจะฟื้นฟู บางทีเจ้าก็อาจจะพร้อมแล้ว
งั้นนี่ก็คือทางนั่นเหรอ <laughs> โอ้แต่เท่าดอกไม้แล้วก็ความหวัง
บางทีแค่ความหวังก็พอแล้ว
ก็อาจจะ
ทอดกายของเจ้าลงไปในแม่น้ำเวลี ปล่อยให้สายน้ำชำระล้างเจ้า ให้มันพัดพาภาระที่เจ้าแบกเอาไว้ จดจำคนที่เจ้าได้สูญเสีย
ปล่อยข้านะโยเนะเมื่อกี้ข้าชนะแล้ว เจ้าเห็นข้าจัดการเจ้าตัวใหญ่ไหม
ข้าเห็นแค่เจ้าทำลายเกียรติของตัวเอง
หรือเจ้าจะสู้เหรอ
เมื่อข้าจำเป็นไม่ใช่เมื่อข้าต้องการ
เจ้าไม่มีอะไรพิสูจน์นี่
การต่อสู้มันมีอยู่เสมอ ยาสุโอะ การที่เจ้าไปตามหามันไม่ได้ช่วยพิสูจน์อะไรเลย
ที่ของเจ้าคือที่นี่ กับท่านโซมะ
ข้าถูกฝึกมาเพื่อการนี้ ข้าช่วยสงครามนี้จบลงได้
หน้าที่ของเจ้าที่มีต่อโรงเรียนนี้ คืออาจารย์ของเจ้า เพื่อไอโอเนีย
เพราะงั้นข้าถึงได้ควรออกไปปกป้องนางไง ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังโยเนะ
แต่ดูเหมือนข้าจะทำเจ้าผิดหวังไปแล้วนะ
ดื่มสิ มันจะช่วยผูกพันธะระหว่างเขตแดนของเรา
ยากมากนะที่การดื่มจะทำให้ข้าพ้นจากปัญหาได้
บางครั้งเราก็ต้องตามหาปีศาจของเราเอง และบางครั้ง
มันก็เป็นฝ่ายตามหาเรา
ท่านพ่อ เผยตัวเจ้าออกมา
ข้าไม่ได้มาที่นี่เพราะเจ้า
ถ้าข้าข้าไม่ได้ช่วยอะไรนักล่าเอ๋ย หากเขายังมีชีวิตข้าจะกลับมา ศิษย์รักของโซมะ ช่างน่าหมดหวังจริงๆและเกียรติที่เจ้านำพาเขามาที่นี่
ก็ยังดีเสียกว่าต้องอยู่โดยไร้ซึ่งเกียรติ
โยเนะ ข้าไม่ใช่ฆาตกร
แล้วเหตุใด เจ้าจึงหนี
ข้าเหนื่อยเต็มที ข้าจะไม่หนีอีกแล้ว เยต้น
ข้าไม่ใช่ตัวสุดท้าย
แก้แค้นข้าเสียสิ พี่ข้า
เจ้าอาจจะสมควรตาย แต่ไม่ใช่โดยมือข้า
เช่นนั้นข้าก็ไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ที่เอลเนียอีกแล้วสินะ
แม้แต่สายลมเองก็ยังมีเส้นทางของมันน้องชายเอ๋ย
ลาก่อน โยเนะ
ขอให้วิญญาณแห่งไอโอเนียนำทางเจ้า
การมองย้อนกลับไปมันง่ายกว่าใช่ไหมล่ะ เคล็ดลับคือมองไปยังทางข้างหน้าแทนสิ
จากที่ข้าได้ยินมานะ ส่วนใหญ่ก็ขโมย สัตว์ประหลาดและเรื่องเดิมๆ
มันเป็นสถานที่ที่ไร้ซึ่งกฎหมาย ที่ที่เจ้าจะสามารถตัดสินชะตากรรมของตัวเองได้ อีกอย่างเราทั้งคู่ต่างก็กำลังตามหาอะไรบางอย่างใช่ไหมล่ะ
แล้วเจ้าคิดว่าเราจะพบมันในบิลวอเตอร์เหรอ
ข้าคิดว่าเราจะได้เจออะไรอีกหลายอย่างเลยล่ะ